หรือว่าต้นน้ำต้นน้ำนี่ตีดิ่งเข้าหาหลุมเลยนะครับเรามาย้อนดูก่อนครับพอจบสามวันนั้น ใครเป็นอย่างไรกันบ้างสุรดิตยงเจริญชัยนำนะครับเมื่อจบสามวัน สกอร์สิบสี่ under ครับธัญพัฒน์สุขเกิดครับ ตานั้นตามอยู่สอง stroke นะครับถาวิทย์พลไทยก็ตามอยู่สอง stroke ออกด้วยกันในกลุ่มสุดท้ายส่วนธนพัฒน์พิชัยกุลนะครับจะออกกับจนัสกุลพลไพศาล และศิรภพยะปาละนะครับ ธนพัฒน์นี่เป็นแชมป์เก่าสองปีติดนะครับทั้ง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อืมไปดู ธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตกันหน่อยครับ โปรโอ๊ตธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์กำลังแรงเลยนะครับคือสตาร์ทมาเบอร์ดี้หลุมหนึ่ง double หลุมสองครับพาร์หลุมสามเบอร์ดี้หลุมสี่โบกี้หลุมห้า หกเจ็ดแปดเก้า สี่เบอร์ดี้ติดครับเก้าหลุมแรกทำไปสาม under มีพาร์เดียวครับ ถ้าเปียดซ้ายอยู่ในแฟร์เวย์ถือว่ายังโอเคครับ หลุมนี้เป็นหลุมที่ positioning ของช็อตแรกสำคัญสุดนะครับไม่ต้องตี driver ก็ได้ แชมป์ที่สุวรรณล่าสุดนะครับที่โปรโอ๊ตชนะและเป็นแชมป์ที่สามโอ้โหเข้ามาแบบนี้เบอร์ดี้สิครับรออะไรอยู่ครับ เหลือใจจริงๆครับ ใครจะทายอะไรก็แล้วแต่ติ่งธีรวัฒน์ไว้หน่อยไหมกสิดิตเล็บคุดผ่านตัดตัวนี่มาช่วยมาช่วยทายด้วยช่วยแชร์ด้วยครับน่ารักสุดๆครับ โปรวินโอ้โหโปรวินมาทายนี่จะนัดลากลงไปแล้วครับ จะนัดสกุลพลไพศาล ชับชัยนี่ร้อยห้าสิบเผลอๆครับ พิชชิ่งครับ โอ้โหชับชัยนิราช หกสิบแปดหลา ไม่น่าจมเท่าไหร่ หกสิบแปดหลาโอ้โหโปรต้าเกือบ chip in เลยครับอือหือ ธัญพัฒน์สุขเกิดที่เกือบลงหลุมไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าเบอร์ดี้ลงจะขึ้นเป็น สิบสอง under ครับ อ่ากลับมาเป็น สิบสอง under เท่ากับตอนที่เริ่มต้นสตาร์ทนะครับโปรต้าธัญพัฒน์สุขเกิด เพิ่งเบอร์ดี้หลุม สิบเอ็ด มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับ โปรโจ โอ้โหสวยงามครับสวยงามมาก จะนัด ห้าร้อยสิบสอง ตีมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โอ เอ็ม จี ครับ นั่นครับ อือหือเยี่ยมมาก เหมือนจะเป็นทางลงเล็กๆนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายของกรีเวลาหันหน้าเข้ามันมีเขาอยู่ โอ้โห มาแล้วครับนำร่วมกับสุรดิตยงเจริญชัย เอาเอาคนเดียวครับคุณแอนเดอร์สันครับขอคนเดียวครับ ในเมื่อปักใจไปที่ใครเราต้องปักใจไปที่คนนั้นครับ เอาคนเดียวนะครับผม
เยี่ยมมาก
อ่าอีเกิลโอ้โห ยิ่งกว่าเดือดครับ โอ้โหนี่เลยจุดเดือดไปแล้วเพราะว่านำร่วมครับ
นี่ตอนเราพัด
แต่ว่าก็มาซ่อมแซมช่วงที่ปิดไปก็ถือว่าได้ ได้ทำสนามออกมาได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ ธนพัฒน์ birthday boy ครับ birthday boy โอ้โหมาน่ากลัวเหลือเกิน นี่ธนพัฒน์พิชัยกุลครับ มีแต่มาแล้วมาแล้วเนี่ยครับนำร่วมสามคนนะครับธีรวัฒน์ธนพัฒน์สุรดิตครับ หมดสิทธิ์นะครับตอนนี้ไปลุ้นกันต่อครับ ว่าคนที่ทายมาแล้วนั้น ใครจะได้รางวัลเอาโอ้โห
เยี่ยมมากน้อง
โอ้โหยังเดือดครับยังเดือด birthday boy เขาแซงแล้วครับไปสิบห้า under ครับ on มา pin high ซ้ายหน่อยทางลงนะครับธัญพัฒน์สุขเกิด ธัญพัฒน์สุขเกิดนี่ครับ มันทางลงหลุมครับไม่ใช่ทางลงธรรมดา โอ้โหเลี้ยวหลบ อือหือเอาละครับ จบแน่ๆคือสิบห้า under อยู่ที่ สุรดิษฐ์ยงเจริญชัยครับว่า นี่ อีเกิลครับมันขยับอันดับและเงินรางวัลอีกเยอะเลยครับศิรภพยะปาละอย่างน้อยจบประทับใจครับ สุรดิษฐ์สู้ เดี๋ยวรอเช็คระยะครับ สองสี่เก้านะครับ อ่าน่าจะอยู่ตรงนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นหญ้าสั้นอยู่นะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ธนพัฒน์พิชัยกุลจบเป็นแชมป์ครับสามปีติดต่อกัน อ่าก็มาแสดงความยินดีกันนะครับกับ นี่ธนพัฒน์พิชัยกุลครับสิบห้า under วันสุดท้ายตีห้า under par นะครับธีรวัฒน์แก้วสิริบัณฑิตจบเป็นที่สองร่วมกับสุรดิตยงเจริญชัยธัญพัฒน์สุขเกิดจบเป็นที่สี่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะเสียโบกี้หลุมสุดท้ายครับชับชัยนิราชศิรภพยปาละและทาวิทพลไทยเป็นที่ห้าร่วมกันด้วยสกอร์เก้า under รัญชนพงษ์อยู่ประยงและจนัทสกุลพลไพศาลแปด under ครับโคสุเกะก็ไม่เลทีเดียวนะครับจบที่สิบร่วมกับบวรชัยศรีด้วยสกอร์เจ็ด under par ครับ แม่ติด top สิบรายการใหญ่ของ All Thailand ถือว่า happy ทุกคนครับ
ได้สวม